ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทดลองนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ นี่ครับผมออกมาหน้าเนาะมาเบิ่งข้าวที่ผมเฮ็ดไว้นะ ไอ้ยาฆ่าหญ้าบ่เคยฉีดนะครับ แล้วก็ ไถสองเทื่อเนาะไถห่างกันสิบห้ามื้อนะครับไถเทื่อแรกแล้วก็ผ่านไปสิบห้ามื้อมาไถอีกแล้วก็หว่านเลยนะครับในมื้อถัดไปเนาะ นะครับก็เพลี้ยลงไปพักหนึ่งจนเหลืองแดงหมดเลยครับ ผมบ่ฉีดยาหยังทั้งสิ้นเลยผมสิรอให้ฝนตกนะครับนี่ ผมสิรอฝนตกพอฝนตกมาเห็นบ่มันเริ่มเริ่มเหลือหน่อยละตอนแรกมันลงไปหมดทั้งต้นเลยเด้อครับนี่มันสีแดงลงไปครึ่งต้นเลย กะตอนนี้เหลืออยู่แค่ปลายเนาะมันเริ่มหมดไปเรื่อยนะครับไอ้เพลี้ยเนาะหลังจากฝนตกมาใส่นะครับแต่ว่าบ่มีน้ำเด้ครับ เออบ่มีน้ำเห็นบ่น้ำบ่มี ยาฆ่าหญ้าบ่เคยฉีดนะครับมีหญ้าขึ้นนะครับนี่ แต่ว่าส่ำนี้บ่มีปัญหาเพราะว่า ข้าวมันทึบเลยเนาะเบิ่งเดียวครับข้าว ท่วมหัวเข่านะครับบางหม่อง บางหม่องก็ยังบ่ทันถึงหัวเข่าเนาะบางหม่องก็ถึงหัวเข่านะครับ นี่คือข้างหน้าผมนี่บ่ทันถึงเนาะพูนหม่องโนนๆขึ้นพู้นครับพูนๆทางพู้นมันท่วมหัวเข่าแล้ว นะครับเดี๋ยวผมหันกล้องไปให้เบิ่งทั่ว เอ่อนี่ครับ เออ นี่ครับมันก็ออกแดงๆแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่า ไอ้ ปุ๋ยมันก็เริ่มสิจืดแน่แล้วคราวนี้เพลี้ยก็ลงนะครับเพลี้ยก็ลง เอ่อแต่ว่าส่ำนี้ผมบ่ซีเรียสนะเพลี้ยส่ำนี้ผมบ่ซีเรียสเพราะหยังเพราะว่ามันเริ่มเสียแล้วเห็นบ่ฝนตกมาใส่มันเริ่มน้อยลงน้อยลงเรื่อย เพลี้ยอีหลีเด้อครับนั่นข้างในข้างในมีโตเลย นั่นๆๆๆโตเพลี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเราฉีดยาก็ดีเนาะ ถ้าเราเอายามาฉีดนี่ก็จะดีเลยนะครับ ฉีดยาฆ่าเพลี้ยนะครับแต่ว่าผมสิบ่ฉีดเนาะ ผมสิรอไปจั่งซี้ล่ะนะครับผมสิรอให้ฝนตกใส่นะครับเพราะว่าตาม ตามที่ผมสังเกตเบิ่งทุกปีเนี่ยฝนตกมาใส่ปุ๊บมันเซานะครับ มันเซาเองมันมันหนีเนาะเพลี้ยมันเซาเองมันนะครับ นี่มันเริ่มเซาไปเรื่อยแล้วนะครับ เพราะเพราะหยังจังว่าเซาไปเรื่อยนะผมสังเกตเบิ่งใบใดที่มันเกิดเพลี้ยตัวเก่าเนาะ แล้วก็เบิ่งใบใหม่ที่มันขึ้นมานะครับนี่ใบใหม่ที่มันขึ้นมามันมีบ่มันบ่มีเนาะนะมันบ่มีมันสิมีแต่ใบเก่าตัวที่มันเป็นเป็นอยู่แล้วนะครับ อ่าใบใหม่เห็นบ่ สังเกตเบิ่งใบใหม่มันสิบ่มีนะครับมันสิมีแต่ใบเก่าที่อยู่แรกๆเนาะ นะครับก็เพราะฉะนั้นรอเบิ่งอีกสักพักหนึ่งนะครับว่ามันสิ เซาลงแรงกว่านี้บ่ถ้าเกิดมันเซาแรงผมก็สิบ่ฉีดนะครับแต่ว่าถ้าเกิด รอเบิ่งอีกสักอาทิตย์หนึ่งมันยังเป็นเพลี้ยคือเก่าผมจั่งสิมาฉีดยากันเพลี้ยนะครับ เออนี่ครับอ่ะแล้วคราวนี้ผมสิพาไปเบิ่ง ข้าวที่ เพิ่นบ่ได้รองพื้นปุ๋ยเนาะแล้วเพิ่นไถเทื่อเดียวแล้วก็ปั่นหว่านเลยนะครับ ว่ามันมีความต่างกันส่ำใดอายุส่ำกันเลยครับสิบแปดมื้อเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่สิบแปดตอนเช้านะครับ มื้อที่สิบแปดตอนเช้ามื้อนี้นะครับ อยู่ใกล้กันเลยครับ อ่านี่ข้ามมาหม้องนี้ อ่ะเป็นจังไดครับที่ผมถ่ายให้เบิ่งประจำเนาะ มีแต่หญ้าเลยครับแต่ว่า ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดประหยัดกว่าเนาะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นไถเทื่อแรกแล้วคราวนี้เพิ่นก็เอาข้าวมาหว่านแล้วก็ปั่นเลยนะครับมันก็ใช้ เงินบ่หลายปานใดนะครับ แต่ของผมน่ะคือไถสองเทื่อเนาะไถสองเทื่อนะครับแต่ว่าบ่ได้ฉีดยาตอนนี้ของเพิ่นก็บ่ได้ฉีดยาคือกันนะครับ แล้วของผม รองพื้นเนาะเดี๋ยวผมหันกล้องให้เบิ่งแบบคักๆเลยเอ้านี่ของเพิ่นเนาะของเอื้อยหน้าติดกันล่ะครับ อ่าแล้วคราวนี้นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับฝั่งฝั่งทางผมเนาะหว่านมือเดียวกัน นะครับหว่านมือเดียวกันเป๊ะเลยมือแล้วมือเดียวกันนะครับสองสองฝั่งนี่ อ่า นี่หันมาของเพิ่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็หันไปฝั่ง ทางผม เห็นบ่ครับคนละเรื่องเลยเนาะ คนละเรื่องเลยเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งระหว่างการการแท้ก็ได้ครับเห็นบ่ของผมมันสิท่วมคันแท้หน้าแล้วเนาะ ของเพิ่นยังอยู่ประมาณสิบห้าเซนครับของผมประมาณสามสิบกว่าเกือบสี่สิบเลย ตัวนี้อยู่ประมาณสิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซน เออแล้วหันมาฟังผม เกือบสี่สิบเซนแล้วครับความสูงเห็นบ่ครับ เออมันมีความต่าง นี่ครับมันสิมีความต่างอยู่หม่องนี้ล่ะนะครับ ก็เขาระหว่างเขาที่รองพื้นปุ๋ย กับเขาที่ บ่ได้รองพื้นปุ๋ยนะครับแล้วก็ไถสองเทื่อกับไถเทื่อเดียว นะครับมีความต่างเราบ่ได้ฉีดยาทั้งคู่เลยนะครับ เออ นี่ครับ เป็นจังไดครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอ่ะเปลี่ยนมุมมองมั่งนะครับไอ้ฝั่งนั่นนะฝั่งซ้ายมือน่ะเป็นของเอื้อยหน้าติดกันเนาะ แล้วฝั่งขวามือนี่เป็นของผมนะครับ เสียเบิ้งผม เบิ้งที่ละครับ ว่ามันมีความต่างกันแห้งสำใดหลายเลยเด้อครับ นี่เบิ้งครับ นี่เพียเริ่มสิหมดแล้วเนาะเริ่มฝนตกมาใส่เห็นบ่ใบใหม่บ่มีแล้วครับนี่นี่ใบใบงอกใหม่บ่มีแล้วมันสิมีแต่ใบเก่าเนาะใบต้นเป็นอยู่แล้วนะครับ เออนี่ครับเห็นบ่ ก็ สิบแปดมือนะครับ สิบแปดมือได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สูงแค่หัวเข่าเลยหม่องนี้นะครับนี่แค่หัวเข่า นะครับ ก็ ถือว่าพึงพอใจอยู่ครับสำหรับปีนี้เนาะ แต่ว่าปีกายนี่ผมเฮ็ดผิดสูตรนะครับปีกายผมไถเทื่อเดียวนะครับไถเทื่อเดียวแล้วหญ้ามันขึ้นนะครับ หญ้ามันขึ้นแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้ ไอ้เขานี่ บ่ไปบ่มานะครับแต่ปีนี้เขามันขึ้นก้อนหญ้าเนาะนะครับเขามันขึ้นก้อนหญ้าแล้วเขานี่ ก็กบเลยนะครับ ต่อให้หญ้าขึ้นก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผมสิเอาเครื่องตัดอยู่แล้วเนาะนะครับเดี๋ยวตอนตัดเดี๋ยวผมสิบอกเนาะว่า ไอ้ เฮ็ด ตัด ช่วงใดจั่งใดนะครับเออเดี๋ยวผมสิลองตัดเบิ่งเปรียบเทียบเบิ่งนะครับ ไอ้ตัดบ่คือกันจักสองหม้องเบิ่งไอ้ลองเฮ็ดเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบเบิ่งเนาะ นะครับ อ่ะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับแค่มาอัปเดตข้าวซื่อๆนะครับระหว่าง เอ่อ อายุสิบแปดมื้อนี่ว่ามันไปต่างกันแฮงส่ำใดนะครับก็ถือว่าต่างกันแฮงเลยล่ะ นะครับตามที่ต้นคลิปที่ผมได้ถ่ายเบิ่งนะครับถือว่าต่างกันแฮงเพราะว่าข้าวมันอยู่ติดกันเนาะ นะครับถ่ายเห็นแบบชัดๆไปเลยนะครับ อ่ะโอเคครับก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ